แดง
ไปหาแย่ไข่มดแดง
เนี่ยแดนเซอร์มาแล้ว
ไปหาแย่ไข่มดแดงเอาเสือ ไปหาแย่ไข่มดแดง คือโกโกโกวา ไปหาแย่
ไข่มดแดง โกโกโกวา ไปหาแย่ไข่มดแดง โกโกโกวา
ไปหาแย่ไข่มดแดงเสือ โอ้นี่แดนเซอร์มาจากไหนท่าน อ้าว ของพี่นะ อ๋อว่าอ๋อแล้ว ปะการัง ปะการัง งามล้ำค่า ช่วยกันรักษา อ้าวพี่
เอเชียนั้นเสียหาย
ไปบ้านเรานั้นแย่แล้วใต้ทะเลไม่เหลือไม่เห็นแนวพัก
ระเบิด
แล้ว
ปะการัง
อันดามันหาดสวรรค์ สองเด่นไม่หาเรา ภูเก็ตเปลี่ยนโฉมเป็นสินค้าทั้งวันตาพีพีนะพี่เอ๋ย
เอาคนโทรมาให้ไม่เอาหรอก ก็คืนไป ก็ไม่สนแกงไก่ป่าดีดีของคนจนอยู่ทนมานานลูกหลาน
ลองแงงโลลานั้นว่าโอดังที่โซเสียงสอนความหมาย
ธรรมชาติไทยคุณ มันมากมายธรรมชาติไก่ตายลูกหลาน ปะการัง
ปะการัง งามรำค่า ช่วยกันรักษา
เฮ้ย Vasin บอกไม่ได้ไปออกกำลังกายวันนี้ขอเต้นแทน เอาขอแดนเซอร์ด้วยนะ
ลามมันจะยังไงนะ เอา
มาอีกแล้วนะ
เดี๋ยวพี่มาต่อเดี๋ยวพี่มาต่อให้นะ
เราไปเที่ยวทะเลบางแสนกันนะ Vasin ไปนะ
ลมทะเลพัดเรื่องราวทะเล ริมทะเลอยู่มีไกลชายฝั่ง ใต้ทะเลยังมีแนวปะการัง ใต้ทั้งคำคำคำในทะเล ในทะเลคงมีหอยปลาปู ปะการังเป็นที่อยู่ที่กิน ทะเลสุขคงสุขทุกแดนดิน ทะเลสิ้นความเศร้าเหงา
เอาตา
ทะเลคงมีชีวิต ทะเลคงมีหัวใจ
หัวใจ
ไปเที่ยวทะเลกันไหม ไปดำดูปะการัง ลมทะเลพัดความเศร้ามาเยือน คอยย้ำเตือนว่าทะเลจะวิกฤต ใต้ทะเลคงมีหลากหลายความคิด คนผิดตามฝั่งและชายฝั่ง ทำทะเลให้คงเป็นทะเล เติมทะเลด้วยแนวรั้วปะการัง โลกทะเลคงมีสุขไม่น่าชัง โลกมนุษย์คงฟังและยังอยู่ ทะเลคงมีชีวิต ทะเลคงมีหัวใจ
หัวใจ
ไปเที่ยวทะเลกันไหม ไปดำดูปะการัง
หาดสวย คนไปเที่ยวทะเลก็มีแต่ความสุข
ทะเลก็มีชีวิต ทะเลก็มีหัวใจ
หัวใจ
ไปเที่ยวทะเลกันไหม
ไป
ไปดำดูปะการัง ทะเลก็มีชีวิต
ชีวิต
ทะเลก็มีหัวใจ
หัวใจ
ไปเที่ยวทะเลกันไหม
ไป
ไปดำดูปะการัง ขอบคุณครับ อ่ะอีกสักเพลงเลย ใต้สตอถึงอยู่ไม่รอแต่หน้าไม่มองก็แล้วกัน รักใครรักจริง ไม่คิดหลอกฝันถ้าไม่เชื่อฉันก็ไม่เป็นไรแค่อยากให้เธอมองถึงข้างใน ว่าภายในใจ นั้นมันใสซื่อไม่เคยหลอกใคร ให้เป็นกระบือแล้วบอกว่าเธอก็มือไปด้วยกัน พี่จะพาน้องตายไปเที่ยวทะเลนั่งเรือลงเลนั่งดูรังการังพี่จะชวนน้องลง
ไม่ขา
ทุกวันแล้วมานั่งชมจันทร์ด้วยกันสองคนพี่จะพาน้องไปแลนั่งรุ่งโรจน์ จะมาสืบสานประเพณีไปขอพรในไทยและสุขใจมาเจดีย์ขอให้สองเรานี้รักกันตลอดไปว่าโอว่าโอ
เจ็บทำยังไง บอกมันเจ็บ ทำยังไงครับ
โอแอโอแอ โอแอโออา รักน้องนักหนา
พี่รักน้องนักหนา
น้องรักพี่บ้างไหม
น้องรักพี่มั่งบ้า
อยากลองชวนน้องลงตา
อยากชวนน้องไปเที่ยวตา
มีแต่ของดีดี
มีแต่ของดีดี
ไหว้พระนครศรี
ไหว้พระธาตุนครศรี
ลบมาจันดี
ลบมาจันดี
กราบขอท่านคลา
กราบขอท่านคลาย
ย วันบายบา
บายบาย
ย น้ำตกกรุงชิง
ไปน้ำตก
ที่รักใครรักจริง
รักใครรักจริง
จะไปไม่ไปมา
ไปไม่ไปมา
พี่จะพาลงใต้ไปเที่ยวทะเลนั่งเรือลงเลดำดูปะการังพี่จะพาน้องตกมึงนอนดึกทุกวันแล้วมานั่งชมจันทร์ด้วยกันสองคนพี่จะพาน้องไปแลนั่งลุงโนราเที่ยวเมืองจำปาสืบสานประเพณีไปขอพรในไทยและสุขใจวัดเจดีย์ขอให้สองเรานี้รักกันตลอดไปว่าโอ้ พี่จะพาน้องไปนั่งไปเที่ยวทะเลนั่งเรือลงเลดำดูปะการังพี่จะพาน้องตกมึงนอนดึกทุกวันและมานั่งชมจันทร์ด้วยกันสองคนพี่จะพาน้องไปและนั่งลุงโนรา งานจากมาสืบสานประเพณีไปขอพรในไทยสุขใจวัดเจดีย์ขอให้สองเรานี้รักกันตลอดไปว่าโอ้ว่าโอ้ ขอบคุณครับ
นะฮะ เล่นเหมือนกับเปิดแผ่นยังไงไม่รู้นะแน่นตึ๊บเลยนะ
เอาพี่โดงมั้งพี่โดงมั้ง
ไม่ผิดสักเม็ดเลยนะพี่พศนะ
แผ่น แผ่นไหน เอาพี่โดง อ่าโอเคพี่โดงโชว์ พี่โดงโชว์ตำรวจ
ครับ
บอก
ร้านเราขออนุญาตแล้วนะฮะบอกว่า
เนาะพอดีพอดีวันนี้วันนี้มี
เราเราบอกวันนี้ขออนุญาตเล่นไฮโลนะฮะวันนี้
พี่โดงพี่โดงว่าเขาแจกผมออกนิดนึงเนาะ พอดี เอาแจกผมออกนิดนึงเนาะ
มันมันเสียบอ๋อเป็นนี่เลย
วันนี้มีเคอร์ฟิวนิดนึงนะตั้งแต่หกโมงนะ
อ๋อ
นะครับ
นิ้วนิ้วอดีตไม่ดังไม่ดังไม่ดัง ปิดแล้วนะฮะ
ก็
น้ำหมูพงเทพมาแจมกับผมหน่อยนะครับให้ลุนพักนิดนึง <laughs> แย่งกันเกี่ยงกันเป็นน้ำหมูอีกแล้วเนี่ย พี่โจนะฮะพี่โจนั่นแหละฮะ เนี่ย เนี่ยไม่ใช่พงเทพแต่สำเนียงเป๊ะเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวใช้เดี๋ยวใช้คาราโอเกะช่วยพี่เขาร้องกันได้ไม่ได้บ้างเนาะอืม
นโจนโจตีคอร์ดให้หน่อยนะครับผมจะเป่าคาราลุย
ขอขอ ขออีกที่พลังคูณสักนิดได้ไหมฮะอีกที่พลังคูณ
ไปเลยไปพักผ่อนให้หลุดวันนี้มีผู้ติดตามเลยนะครับนี่ เป็นบอดี้การ์ดส่วนตัวนะครับลูกชายมาด้วยตลอดเป็นห่วงพ่อมากเลยคนนี้นะ กุ้งช่วยร้องหน่อยกุ้ง เดือนเพ็ญ คาราลุยแล้วก็มานี่ พี่โจพี่โจพี่โจตีคอร์ดกีตาร์หน่อยเล่นกีตาร์ นะโจนะครับมาช่วยแจมหน่อยนะครับกีตาร์อะคูสติกกันนะ สนุกสนุกนะครับพี่คุณพี่ที่ไปเล่นกีตาร์ ปิดรายการชื่ออะไรนะพี่พจน์ผมจำชื่อไม่ได้ พี่ปู พี่ปูนะครับพี่ปู ก็สนุกด้วยกันนะฮะเดี๋ยวให้พี่โจก่อนแล้วพี่ปูจะลืมนะฮะคิวต่อไปพี่คิวต่อไปไม่ได้นะครับเราใช้งานทุกคนนะครับที่มาตรงนี้นะฮะวันนี้เราต้องเล่นทุกคนเลย เนี่ยเนี่ย ครับโปรดิวเซอร์เราก็อยู่ข้างๆตลอดนี่นะครับ ลุงนาเสียงเด็ดสอนเพชรสอนสุพรรณนะ
สวัสดีครับ โลกแห่งจินตนาการใช้สมอง คิดอ่านหัวใจมองผ่าน ทุกอย่าง เหมือนดังตาเห็น อาจจะเป็นเช่นความจริงเปรียบเหมือนดัง
ป้ามินนี่นี่งานวันเกิดใคร
ไม่ร้องเลยอ่ะ ไม่รู้ไม่รู้
มาแพ้ใจ
ว่าแล้วนะ ทีนี้อย่าแย่งไมค์กันนะฮะห้ามแย่งไมค์ผมเด็ดขาดเลยเคลื่อนไม่ได้นะ
ไม่ให้แย่ง แย่งหนูไม่ได้
แพ้ใจ
เอามา
ติ๊กให้ One
เดี๋ยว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 
six
แต่ว่าค่าเหล้าอ่ะ ไม่ค่าเหล้าก่อนเดี๋ยว
ไม่เป็นไรนะทิปทิปทุกบาททุกสตางค์เราไม่ให้ไปไหนเลย เราจะใช้ให้หมดภายในวันนี้นะฮะ
ยาวดูแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว ลองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
รับเงินเสร็จแล้วไม่ร้อง
ปังโซ
ดีใจหมดนึกว่ามาแจกทิป
เท่าไหร่นะ
ที่ไหนมาเก็บกัน เดือดร้อนเราอีก
ต้อง
ครับเก็บที่ลุงตั้มนะกับ เสียพจน์นะครับป่าพจน์บอกว่าเต็มที่นะกินไปเลย วันนี้มึงจะกินกี่ลัง
นานๆทีครับท่านพี่น้อง
มีเดินทัวร์
ชีวิตลำแค้นจำเป็นต้องมี
แพ้ใจเนี่ย
ต้องมี
ตกลงนะผิดคิวนะผิดคิว
แย่
นะแอดรอก่อนนะ
โป้หาย โป้
เขา
หาย
เขาตั้งโน้ตรอตั้งนานแล้วนะ
โอ้เสียใจ
กูรับมุกไม่ทันอยู่เนี่ย
ทอรอรนปิดกลุ่ม
One two three four
เอาไม่มีเนื้อเหรอ ไม่มีเนื้อ
อ๋อจะเอามือไปดูไม้ไม่ได้นะครับมันจะอ่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงั้นพาหนูก่อนนะ
ได้
เปิดดีกว่าเปิดคอมดีกว่าจะได้เข้า
โน้ตบันทึก
นู้นเปิด
กีตาร์
อย่ารีบอย่ารีบ
กีตาร์มันดังค่อยจะ
เอาเอาเอา พี่ตั้ม กีตาร์ขึ้นหน่อย
อ่ะมา
One
อย่าไปปิดอย่าไปกุมหัวไม้ครับ อย่าไปกุมหัวไม้นะฮะอมได้อย่างเดียวนะฮะหัวไม้ห้ามเอามือจับนะ
หนูขอจับ
ลูบไปลูบมาไม่ได้นะฮะ
งั้นหนูจับกับลูกได้ไหมพี่
ได้ ผมยิ่งระวังไม้
ยาย โอ้ยายนิด
เดือนที่
ถ้าใครไม่อยู่ นี่ก็ต้องอุ้มลงมา ถ้าหนูไม่ขึ้นบ้าน และห้ามไปยุ่งกับตาอ้วน
ใจไว้ในลิ้นชัก
ให้ไว้ในลิ้นชัก คงไม่เจอแล้วรักแท้ เบื่อกับความปรวนแปร มันไม่แค่และไม่หวัง มันเหมือนคนชิงช้า ไม่มองและไม่ฟัง
โดนด่า ต้องโดนด่า
และแล้วก็มีเธอเดินเข้ามา ไม่มีคนในลิ้นชัก ที่ผิดได้เพราะรัก กับใจเมาเมา มาแบ่งเบาเมื่อฉันลา พอสนใจใยดี คนที่ไม่มีค่า
เอาช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ตัวเองยังสำคัญ เก่งมาจากไหน
ก็แพ้หัวใจอย่างเธอ
เมื่อไรที่เพ้อ ยังนึก
ว่าเธออยู่ในฝัน ยังมี
เหลือ รัก
แท้ที่เคยส่องหา
มานาน วันนี้เป็นไงเป็น
กันเธอรักเธอ เมื่อรู้ว่าฉันรัก
ใครครับ
ก็อย่าทำให้ฉัน
หลง
ปนเป ปนเป
นี่เรื่องจริงหรือฉันเพ้อ
ผิดอ่ะ
ก็ทำใจ
ความ
ที่ได้เจอ คือฝันคือละเมอและไม่จริง
ก็แพ้หัวใจอย่างเธอ
หาไม่เจอ
เมื่อไรที่เยังนึกว่าเธออยู่ในฝัน ยังมีอีกหรือ
อ่าขโมยของ
รักแท้ที่เคยส่องมามานาน
และตันเตือน
วันนี้เป็นไงเป็นฝันจะรักเธอ เมื่อเธอรู้ว่าฉันรัก ก็อย่าทำให้ฉันหลง บอกมาเลยตามตรง นี่เรื่องจริงหรือฉันเพ้อ ตอนนี้พอทำใจ ว่าสิ่งที่ได้เจอ คือฝันคือละเมอและไม่จริง วันนี้ฉันรักเธอ เธอคือเรื่องจริง ไม่เคยร้องแบบนี้ ขอบคุณค่ะ